โอเค วัยรุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้มาจกปูนเล่นกันนะครับ เพราะผมจะทำตู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตู้โอ้โหดูเงินแม่งยังไม่มีเลย เดี๋ยวเอาของเอาเงินเอาของไปขายก่อนนะครับ ของไปขายมันต้องขายแถวไหนวะ นี่ไงตลาดกลางอยู่นี่เอ้ย มันอยู่ตรงนี้เหรอวะที่ขายของอะ ไปถามเขาดีกว่า กูยังไม่รู้เลยนะครับ แต่เบาเสียงรถกันนะครับทุกคน ตำรวจมีเท่าไหร่นี่ โอ้ตำรวจหกคนเลยวะเอาวะ แต่ไปถามเขาก่อน เมื่อกี้มาซ่อมรถไม่ได้จ่ายตังค์
แล้วพวกพวกเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมได้กดมาทีเดียวเลย
เออเออพี่พี่เบ้าครับ พี่เบ้าพี่เบ้า
ก็ประมาณ
พี่เบ้าครับ
ก็แพงอยู่ครับคันนี้คือแพงทุกอย่างเลยครับ
เอาลองดูสีดูอะไรให้หน่อยดิ
เอ่อสีค่าเปลี่ยนนะครับ ห้าพัน
เออพี่พี่เบ้าครับพี่เบ้าโอ้ยโอ้ยพี่เบ้าใจเย็นพี่เบ้า
ออกสีห้าพันใช่ไหมแล้วล้ออ่ะล็อกแม็กล้อเปลี่ยนได้เปล่า
เอ่อ
พี่พี่เบ้าพี่เบ้าขายของตรงไหนพี่เบ้า
ว่าครับ
ขายของตรงไหนอะ
ของไหนตรงตลาดครับ
โอเคพี่เบ้าจัดไปโอเคขอบคุณมากพี่เบ้า
โอเคครับ
เดี๋ยวไปขายของก่อนนะครับทุกคน ไอ้ลุงนี่ปะวะ นี่ไงขายของนะครับ กูขายอะไรขายก่อนนะครับไม่มีตังค์ใช้แล้ว นะครับ โอ้โห โอ้โหรวยเลยมีเงินหมื่นเก้าแล้วนะครับรวยแล้วนะครับไป เราไปหาจกปูนเล่นดีกว่าทุกคน พอเราจะทำตู้ครับเราเราขาดส่วนผสมหลักคือปูนครับ ปูนคือเราต้องครบครับปูน อือหือ เดี๋ยววันนี้ไปจกปูนกันครับทุกคน โอ้โห ตึกนี่เลยครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เฮ้ยได้วะ เอ้าลมเร็วได้ไงวะ เฮ้ยกูไม่กลัวบอกมามาชมวิวเฉยๆครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทำไมดูบุหรี่ได้อะ ทำไมดูบุหรี่กันเนี่ย เอาไหนวะ ตำรวจไม่ได้ไล่กูนะครับเดี๋ยวจกต่อ นะครับเนียนต่อเลย นะครับ เฮ้ยเหี้ยกูแม่งจกพลาดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย จะได้ปูนไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่เคยเล่นนะทุกคนมินิเกมเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะนี่ เอาไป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  ต้องไม่พลาดโอ้โหพลาดอีกแล้ว ไอตอนวนกลับมามันจะพลาดนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหตำรวจแม่งเสียงหวอกระหึ่มเมืองเลยวะ ไปไปเดี๋ยวไปขโมยตรงอื่นครับตรงนี้แม่งหมดสิทธิ์แล้ววะ ไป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  โหขโมยไม่ได้เลย ไอ้บ้าเอ๋ย อะไรวะตำรวจมากูทำให้ดูบุหรี่ด้วย
ฮัลโหลครับ
เออว่าไงครับพี่เบ้า
ทำอะไรครับเนี่ย
ดูบุหรี่ครับนี่ดูเปล่า
ตรงนี้มัน นี่มันขึ้นว่ามีคนขโมยของอ่ะ
ขโมยอะไรล่ะครับผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับ
นี่ขโมยปูนนะ
ฮะปูน
งั้นผม ใช่ครับ
ปูนปูนมันเอาไปทำอะไรครับพี่เบ้า
ไปตีไปตีวุฒิมั้งครับ
อ๋อ
เอาคนนี้ไปทำคดี
แต่ผมดูบุหรี่อยู่นะครับผมเห็นเขาขับรถออกลงไปแล้วอ่ะ
โอเคครับ
ใช่ครับผมยืนดูบุหรี่อยู่ครับผมไม่สนใจใครครับ
ผม ผมต้องค้นตัวดิ
พี่ เอาได้ครับพี่เบาพี่เบาคนได้เลยครับ ผมผมยอมครับอ่าคนเลยครับคนเลยครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ลองเลื่อนดูดี
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ thank you ครับ
โอเคครับพี่เบาผมขโมยพาดครับ <laughs> เดี๋ยวกูจกตอนนาแม่งเลยอ้าว อ้าวขโมยไม่ได้แล้ววะ ไปไปไปเดี๋ยวไปที่อื่นครับ เอ้ยขโมยพาดนะครับให้มันเช็คไปเลยนะครับ เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับน้องเบ้า เฮ้ยได้วะเอาวะ ได้แล้ววะไอ้เหี้ย <laughs> ได้แล้ววะได้แล้ววะ ได้แล้ววะ เฮ้ยเอ้าไอ้เชี่ยตก กูตก กูตกล่อง เอ้าชิบหายแล้วน้องเบ้า <laughs> ตกล่องว่ะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปเอามอไซค์ ไม่งั้นมันยึดมอไซค์กูแน่วะ แม่งกูตกล่องกูจะบอกมันยังไงดีเนี่ย <laughs> ความโง่กูล้วนๆเลยนะ <laughs> มันเป็นสเต็ปใหม่เหรอวะ เฮ้ยตำรวจไปหมดแล้ว <laughs> นี่ไงสเต็ปนี่เอาไปใช้ได้นะครับทุกคนจกปูนนะครับ จกปูนนะครับใช้ได้นะครับ สเต็ปเนี่ยไปใช้ได้นะสเต็ปเนี่ย นะครับแต่เราเอาเอาปูนไว้ใต้เบาะรถก่อนนะครับ เอาไว้ใต้เบาะรถสักอันหนึ่งนะครับ หนึ่งอันไป นี่ครับเอาไว้ใต้เบาะรถได้นะครับปูนนะครับ เบาะรถคันนี้มีของนะครับ ไปไปไปที่เดิมที่เดิมนะครับ ไปถุงต่อไปเลยครับน้องบ้า โอ้โห ไอ้ไอ้ตรงนี้มันกูพลาดตลอดเลยว่ะตรงนี้ไม่รู้เป็นไรนะ จกทีไรพลาดตลอดเลยวะ จกตรงนี้มันเป็นอะไรวะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าวะ นะครับมันเป็นอาถรรพ์นะครับตรงนี้ เอาไปแต่จกอีกอันนึงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีสเต็ปการนี่นะครับ นี่ได้วะ รอบนี้ได้วะหนุ่มเอ้ย รอบนี้ไม่มีพลาดนะครับระดับนี้นะครับ วัดวัดวัดดีครับพี่บ่าววัดวัดดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าชื่อเด็กครับ
เออมามาทำอะไรทีเนี่ย
อ่าพอดีว่ามันมีเคสขโมยปูนที่นี่อะฮะ
ขโมยอีกแล้วเหรอครั้งที่เราก็มาแบบนี้นี่เราอะ
ใช่ฮะ
มันมันมีจริงๆเหรอมีมีคนขโมยจริงๆเหรอ
อ่าครับผม จริงๆฮะจริง
อ่ามีมาคนตัวได้นะคนตัวได้ ไม่ไม่มีผิดกฎหมายอยู่แล้วอะ
ๆโอเคได้ครับ
ไปแล้วจ้า เรียบร้อยคู่ใจไปกันยังไงก็รอดครับมาแล้วครับหนึ่ง นะครับ อุ้ยเหี้ยชน โอ้ยเหี้ย เฮ้ยมันชนปะวะ เหมือนมันชนนะเมื่อกี้ นี่ซอกนี้กูเข้าได้มันเข้าไม่ได้นะครับ ไปแล้วจ้า รอดอย่างไว้เหี้ย โอ้โหเว็บร้อยแม่งบังคับยากจัด นะครับ เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ย ใจหายเลย <laughs> โอ้ขโมยปูนก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไว้ใต้เบาะกันครับเดี๋ยวแม่งค้นตัวกูอีกนะครับ ขอไว้ใต้เบาะก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ นะครับ <laughs> ไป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 ต่อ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 นะครับ ต่อเนื่องครับตำรวจบื้ออย่างนี้ต่อเนื่องครับ ได้มาสองถุงเว้ยเป้าหมายกูสิบถุงนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยมาเจออีกเจริญแล้วมึง โอ้ยเหี้ยกูชน โอ้ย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  โอ้ยพี่บ้าวพี่บ้าวใจเย็นพี่บ้าวพี่บ้าวผมขับรถเล่นเฉยๆพี่บ้าวใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจกไม่ได้พี่บ้าว
ขออนุญาตใส่กุญแจมือครับ
โอ้พี่บ้าวใจเย็นสิ ผมผมมันจกไม่ได้อะผมจกได้ผมจะหนีทำไมอะ
ขออนุญาตนำตัวใส่รถนะครับ
ได้ครับพี่เบ้าแต่ผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่สนฮะ
โอ้ได้ได้ครับของกูอยู่ในรถครับกูเก็บไว้แล้ว <laughs> โอ้โห ของกูอยู่ในรถกูบอกเลยของกูอยู่ในรถนะครับ ของกูอยู่ในรถกูไม่กลัวนะครับเงินแดงอะไรกูอยู่ในรถหมดนะครับ เออพี่เบ้าผมทำอะไรผิดแล้วครับ พี่เบ้าครับ ผมไม่ทำตัวไม่น่ารักแล้วครับ ผมไม่มีจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
เอ่อเมื่อกี้คุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยฮะ
เออสุ่มเสี่ยงอะไรล่ะครับ
คือมันมีเคสขโมยปูนตรงนั้นฮะ
ขโมยปูน
แล้วคุณก็หลบหนี ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วย
ผมให้ครับผมให้ตัวแล้วพี่เบาก็ไม่เจอไม่ใช่ละครับ
ผมยังไม่ได้ตรวจคุณหนีขึ้นรถก่อน
เอ้า รอบแรกพี่เบาก็ตรวจผมแล้วไม่ใช่ละครับ
ยังไม่ตรวจฮะ
แต่แต่แต่ผมไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมไว้ใจได้ครับ
อ๋อ
คือผมเป็นผมเห็นเขาแหละแต่เขาบอกว่าอย่าบอกตำรวจครับเขาบอกผมว่าอย่างเงี้ย เขาหัวสีน้ำเงินครับ
อ๋อขออนุญาตตรวจบัตรประชาชนครับ
ได้ครับได้ครับ เขาบอกผมว่าอย่าไปบอกตำรวจนะเขาให้มาผมมาพันหนึ่งอ่ะผมรับเงินโจรมาเนี่ย
อ๋อ โอเคงั้นผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ได้ครับพี่เบ้า ผมมาทำงานบริสุทธิ์มาตลอด ไม่เคยเราขโมยของอ่ะ แม่ผมสอนดี เป็นไงไม่มีพี่เบ้า ไม่มีนะ
อ่า เมื่อกี้เราอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะแล้วก็หลบหนีด้วย
เออพี่เบ้าโถหลบนี่อะไรกับผมจะหลบทางให้ตำรวจคนหาตัวเดี๋ยวผมบอกให้ไหมหัวสีอะไรอ่ะ
อ๋อได้ฮะ
หัวสีน้ำเงินครับ ขับเว็บลอยเหมือนผมเลยปาว่านปาว่าน จำรูปลักษณ์ไว้ก็พอครับ ผมดูดบุหรี่อยู่ตรงนั้นชิวๆครับไม่ จริงๆครับ ผมเคยทำอะไรผิดไหมผมไม่มีนะครับ ไอ้เรื่องลบนี้ผมตกใจครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่อ่ะ
ผมให้ตรวจแล้วไงพี่บ้าวรอบแรกพี่บ้าวก็ตรวจผมไม่เจอไม่ใช่เลย
อ่ารอบแรกผมยังไม่ตรวจฮะผมลงไปแล้วคุณก็ขึ้นรถแล้วก็หนีไป
เอ้า ไม่ที่แบบที่พี่บ้าวไปรอบแรกไงก็ไปเจอผมก็ไปตรวจกันรอบนึงแล้วไง รอบสองก็ตรวจอีกก็ไม่มีก็ผมไม่มีเนี่ยพี่บ้าวตรวจอีกผมมีไหมอ่ะก็ไม่มีเนี่ย
อ่า ผมผมไป
ผมบริสุทธิ์ใจพี่บ้าว ผมไม่ใช่คนร้ายอ่ะมาดูสภาพผมเป็นคนจนนะผมจะไปกล้าทำผิดได้ไงอ่ะ
อ่า เมื่อกี้เราอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะแล้วก็หลบหนีด้วยอะ
พี่บ้าวผมบอกรูปรูปลักษณ์ไอ้คนขโมยไปแล้ว พี่บ้าวไม่เชื่อผมเออ
อ่า ได้ฮะเดี๋ยวผม จะ เก็บไว้เป็นข้อมูลฮะ
โอเคพี่บ้าวแต่พี่บ้าวต้อง
แต่ว่าคือเราคือเราอยู่ในพื้นที่อ่ะ
เออพี่บ้าวก็ผมผมแค่อยู่ในพื้นที่ผมไม่รู้ว่าใครมันจะขโมยใครจะทำอะไรครับพี่บ้าว
ผมก็ต้องทำตามหน้าที่อ่ะ อ้าวในตอนแรกคุณบอกว่าเห็นคนขโมยไง
เขาให้เงินผมมาผมก็รับไว้เขาบอกว่าอย่าบอกตำรวจเนี่ยก็ผมบอกสมดเปลือกไอ้เนี่ยผมให้ข้อมูลพี่บ้าวนะ
เราดูโลกๆนะเราอ่ะ
เฮ้ยไม่โลกพี่บ้าวก็ผมไม่มีสารเสพติดไม่มีอะไรเลยอะ ก็พี่บ้าวเปิดวอลใส่ผมผมก็กลัวดิ
ถ้าเปิดหวอก็ต้องหยุดนะ
เอ้ยผมตกใจอะพี่บ้าวนึกว่าพี่บ้าวไล่ผมอะ
ถ้ามีหวอตาม
แล้วพี่บ้าวไล่ผมทำไมผมไม่มีอะไรผิดอะ พี่บ้าวก็ตรวจผมแล้วสองรอบเนี่ยไม่มีจริงๆนะพี่บ้าว
โอเค
โอเคพี่บ้าวผมคนธรรมดาพี่บ้าวคนจนๆนะพี่บ้าว
ถือว่าคุณให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โอเคพี่บ้าวได้ได้
แล้วก็ไม่มีของกลางด้วย
ใช่พี่บ้าวเพราะผมเป็นคนดีครับ ผมสาบานเรื่องนี้ผมไม่แบบไม่เคยยุ่งกันเลยครับพวกขโมยของอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับผม
โอเคพี่บ้าวเดี๋ยวผมเดินกลับเองครับพี่บ้าว ขอบคุณมากครับพี่บ้าว
ครับผมก็ ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอีกก็ระวังระวังด้วยฮะ
โอเคครับพี่บ้าวเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับเดี๋ยวผมจะเป็นสายตำรวจให้ครับพี่บ้าว
อ่าได้ครับผม
โอเคพี่บ้าวแล้วประตูทางออกอยู่ไหนผมไม่เคยมานี่เลยอะ
ตรงนี้นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวกูแถถลอกเลยสัตว์ <laughs> โอ้โรงพักสวยจังเลยเนาะพี่บ้าวเนาะ
ใช่ฮะ
น่าอยู่อะน่ามานอนสักสองเอ้ยไม่ใช่
<laughs> มาเที่ยวได้ฮะมาเที่ยวได้มาเที่ยวได้
โอเคผมไม่อยากเที่ยวแล้วครับเพราะผมเป็นคนดีครับพี่บ้าว
อ่าโอเคครับ
ผมสัญญากับตัวเองแล้วครับผมจะเป็นคนดีครับ แม่บอกแม่แม่แม่ผมบอกว่าผมเป็นคนดีนะครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างที่ อ่าโอเคครับก็ลองทำให้คนอื่นเห็นด้วยครับว่าตัวเองเป็นคนดีครับผมเจอกันครับ
ใช่ ใช่ครับ จัดไปครับพี่บ่าวจัดไปครับ นี่ไงตำรวจมันรู้งานครับว่าผมเป็นคนดีนะครับมันจะไม่ทำอะไรผมเด็ดขาดนะครับ ผมเคยขโมยปูนไหมไม่เคยนะครับ ทำอะไรผิดกฎหมายผมก็ไม่เคยนะครับ ผมเป็นคนดีนะครับ จริงๆผมเป็นคนดีจริงๆนะครับ รถกูยังอยู่เว้ย ไปไปเดี๋ยวกลับกระลาดแล้วเดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าทุกคน